โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมช่อง NiNick Lock Chetter ที เอช นะครับ และในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงแกะมังงะนะครับผม โดยเรื่องที่ผมจะมาแกะในวันนี้นั่นก็คือเรื่อง ทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักนั่นเองนะครับผมโดยตัวของเวอร์ชันมังงะเนี่ย ลิขสิทธิ์นะครับผมจะอยู่กับทาง Phoenix Next นะครับผมส่วนตัวของ Novel นะครับลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทาง Lily House นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็แกะกล่องมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่ายังมีซีลอยู่นะผมเดี๋ยวผมแกะซีลอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมกว่าจะผ่านกระบวนการการแกะมาได้นะ มานะครับผมนี่เรามาไล่ดูนะผมจากช่วงบนลงมาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเล่มนะครับผมตัวเล่มพร้อมปกพิเศษนะครับผมโดยปกนี้ก็จะเป็นปกตัวของเออ เล่นะครับผมแล้วก็แคลร์นะครับผมใส่ชุด กี่เผ้าปะคือผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าใส่ชุดกี่เผ้าหรือเปล่านะครับถ้าใครที่รู้ข้อมูลก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูปกจริงๆของมันก่อนนะ นี่ นะครับผม นี่ เนี่ยถ้าพวกคุณซื้อแค่ตัวเล่มปกตินะครับผมอย่างเดียว ก็จะได้ปกแบบนี้มานะครับผมนี่ นะครับ ก็ดูดีนะอืม มานะครับผมทีนี้เรามาดูตัวปกในนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวปกในนะครับผมก็จะเป็นการแนะนำตัวละครแบบสั้นๆนะครับผมเนี่ยเลเทเลอร์นะครับผม นะส่วนข้างหลังก็คงหนีไม่พ้นท่านหญิงแคลร์นะครับผมนะ ตามนั้นนะครับผมเป็นการแนะนำตัวละครแบบสั้นๆนะผมว่าอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่พวกนี้นะครับผม นะ เลนี่หนักกว่า แคลร์ประมาณสี่โลนะ <laughs> แล้วก็สูงกว่าประมาณเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เจ็ด สูงกว่าประมาณห้าเซนนะครับผมนะ โอเคนี่มาดูข้างในกันบ้างนะครับผม นี่ครับผมหน้าแรกก็จะเป็นหน้าสีนะครับ นะอะไรเนี่ย ที เอส สี่ เครื่องเกมเครื่องเกมเจนไหนวะเนี่ย ที เอส สี่ นะครับ เอาชื่อมาตรงๆไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นี่ อ่าโดยเรื่องนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าตอนนะครับผมแล้วก็ มีนิยายไทยเล่มอีกนะครับผม นะ ส่วนกระดาษก็คงเป็นกรีนลีดอยู่แล้วนะเนาะอืม กรีนลีดทั้งเล่มอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เราดูตัวเล่มไปนะผมเดี๋ยวเรามาดูของแถมอย่างอื่นบ้างนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อ นิยายสั้นนะครับผมนะเป็นนิยายสั้นนะผมของตัวมิสะนะครับผมอันนี้หน้าปกเป็นของมิสะนะแต่เนื้อหาข้างในผมยังไม่ได้อ่านนะครับผมนะถ้าให้เดาน่าจะเป็นในเรื่องเสริมของตัวมิสะนะครับผมมิสะนี่คือ เป็นเพื่อนของเลนะครับผมเนี่ยนะครับผมจัดได้ว่าสวยงามนะครับ มิซามิสะนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกนะ <laughs> นะผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ อ๋อแต่เป็นอันนี้เป็นการ์ตูนมาเลยนะครับผมนะการ์ตูนสั้นนะครับผมเป็น เอ่อรูปปกนะผมก็จะเหมือนกับตัวของปก หนังสือเลยนะผมที่ให้แยกมานะครับ นะ ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานนะอ่า นะครับผม และก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็น โปสการ์ดนะครับผมนะ นะท่านหญิงแคลร์ชนชั้นสูงนะผมกับเลสามัญชนนะครับ นะ จัดได้ว่าสวยงามนะครับผม มานะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวของอะคริลิกนะครับผม นะเดี๋ยวผมเออมันแกะยังไงวะเนี่ย นะ โอเค <laughs> นะพอดีของฟินิกผมไม่ค่อยได้ซื้อ special เท่าไหร่ก็เลยแบบมึนๆงงๆหน่อย นะครับ มานะผมแกะดูกัน ครับ ตัวของอะคริลิก นะฮะ อะคริลิกนี่มันมี มันมีเทปใส่ซ้อนอีกทีหนึ่งไหมเนี่ยเพราะว่าของที่ผมได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แบบ มันดูเก่าอ่ะเออดูเก่าๆอ่ะเขาเอามา reuse หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะผมแต่อันนี้มันดูใหม่อยู่นะผม แต่ว่ามีรอยขีดข่วนหน่อยนึงนะผมแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีแบบเป็นเหมือนเทปใสติดอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะถ้ามีนี่คือมันจะ เอ่อไม่มีรอยนะครับผม นะเดี๋ยวผมลองตั้งดูก่อน อ่าเนี่ยเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวผมปรับกล้องต่ำลงก่อนนิดนึงนะครับผม อ่านะครับผมโฟกัสมานะครับผมนี่ครับผมนะเวลาตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของความสูงนะครับผมก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวผมตีรวมไปประมาณเจ็ดเซนนะ ส่วนกว้างก็ ประมาณเอ่อเจ็ดเซนเหมือนกันนะผมนะตีไปเลยประมาณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ นะ เดี๋ยวเราเอาเนี่ยอะไรมาวัดดิ เดี๋ยวผมเอากระป๋องน้ำแล้วกันนะผมกระป๋องน้ำเป๊ปซี่สิบบาทนะครับผมนะมาเทียบกับขนาด นะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้าง เล็กนะผมนะแต่ว่าก็ตั้งโชว์แบบ หาที่ตั้งโชว์ง่ายเพราะว่ามันด้วยความที่มันเล็กอะเนาะก็คือเราสามารถไปตั้งแบบที่ไหนก็ได้ผมมันค่อนข้างสะดวกนะเพราะมันเล็กเนี่ยแหละ นะครับผม นะของแถมโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงตัวเรื่องนะครับผม โดยตัวเรื่องนะผมก็จะเน้นเล่าไปที่ตัวของเรนะครับผมซึ่งตัวของเรเนี่ยเธอนั้นเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งนะครับผม ที่ชื่นชอบในการเล่นเกมจีบหนุ่มเกมหนึ่งนะผมที่ชื่อว่า Revolution นะครับผมและเธอเนี่ยชอบมันมากนะผมเรียกได้ว่าเล่นถึงขนาดที่ว่าแบบจำได้ทุกรูทของเกมอะนะครับผมแต่ว่ามีอยู่มาวันนึงเนี่ยตัวเธอนั้นเล่นแบบหนักหน่วงจู่ๆตัวเธอนั้นก็ดันวูบลงไปนะครับผม และพอตื่นขึ้นมานะผมปรากฏว่าตัวเธอนั้นเนี่ยอยู่ในโลกของเกมแล้วนะครับผมและคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นก็คือท่านหญิงแคลร์นะผมตัวร้ายที่ตัวของเลเนี่ยชื่นชอบมากๆนะผมในเกมนี้นะครับผม นะ ซึ่งตัวของ ท่านหญิงแคลร์เนี่ยหลังจากที่เจอกับเลนะผมก็พูดจาแบบเหยียดหยามชนชั้นกันอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าตัวของเลเนี่ยไม่สนนะผมนะบอกชอบท่านหญิงแคลร์มากๆชอบมากๆอะไรพวกนี้นะครับผมนะซึ่งตัวของแคลร์เนี่ยก็งงนะครับผมว่าเฮ้ยอะไรกัน ทำไมเธอถึงมาชอบอะไรฉันในพวกนี้นะครับตัวของแคลร์เนี่ยก็คิดว่าที่ที่เลเนี่ยทำแบบนี้ไปเนี่ย ก็เพื่อจะมาหวังผลประโยชน์จากเธอหรือเปล่าเรื่องนี้นะผมแต่ว่าไม่ใช่นะผมเพราะว่าความน่ารักของนางร้ายตัวนี้ล้วนๆนะครับผมนะซึ่งตัวของเลเนี่ยชอบมากๆนะผมแล้วก็ได้ขอให้ท่านหญิงแคลร์เนี่ยช่วยเกลียดฉันนะครับผมแล้วก็แกล้งฉันทุกๆวันนะครับผม นะและนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมของเรื่องนี้นะครับผมนะขนาดเพื่อนของเลเนี่ยยังหนักใจนะครับผมเนี่ยตัวของมิซ่านะครับผม นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นแนว love com ที่อ่านสนุกนะผมแล้วก็ถ้าใครที่แบบชื่นชอบความตลกน่ารักของตัวเอกอะนะผมก็คงจะชื่นชอบเรื่องนี้ได้ไม่ยากนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นมังงะหรือ novel นะผม เลเน่ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของผมอยู่ดีนะผมสำหรับเรื่องนี้โอเคนะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเวอร์ชันมังงะกับ novel แล้วกันนะผมนะซึ่งตัวผมเนี่ย ได้อ่านทั้งสองเวอร์ชันเลยโดยรวมเนี่ยเอาจริงๆนะผมมันก็ เหมือนกันนะผมแต่ว่าจะมีอยู่บางจุดนะผมที่มันจะจะแตกต่างกันนะครับที่ผมอ่านแล้วรู้สึกได้แบบหลักๆเลยนะนั่นคือเรื่องของ detail ยิบย่อยครับ คือในเวอร์ชั่นมังงะเนี่ยมันจะรวบเนื้อเรื่องบางจุดนะผมให้มันสั้นขึ้นนะผมอ่าอย่างเช่นแบบเกี่ยวกับพวกการอธิบาย คะแนนโรงเรียนคะแนน การเก็บเวทอะไรพวกนี้พวกการใช้เวทมนต์อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมซึ่งตัวของเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันจะรวบรัดเข้ามานะครับผมนะแต่ถ้าเป็นตัวของ novel เนี่ยมันจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะผมว่าไอเวทนี้ชนะเวทนี้ไอเวทนี้รวมกับเวทนี้ได้อะไรพวกนี้ครับผมมันจะมี detail ที่เยอะกว่านะครับผมแต่ถ้าให้พูดถึงในแง่ของความเข้าถึงง่ายนะครับผม เห็นภาพชัดเจนและพวกนี้นะผมเวอร์ชันมังงะก็ยังทำได้ดีกว่านะผมนะโดยความที่แบบ novel เนาะนิยายมันก็ต้องเป็นเทคล้วนอยู่แล้วนะครับผมจะมีภาพประกอบนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่ามังงะเนี่ย ภาพทั้งเรื่องนะครับผมมันเลยทำให้เราแบบเห็นภาพชัดเจนมากกว่าตัวของ novel นะครับผม ถ้าให้ผมพูดแบบสรุปง่ายๆเลยนะก็คือตัวของมังงะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่านเข้าใจง่ายมากกว่าเนื้อเรื่องมัน รวบรัดในบางจุดนะครับผมนะพวก detail ต่างๆถูกตัดออกนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องอะไรนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ แบบ detail ละเอียดเท่าอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนตัวของ novel เนี่ยครับผมเนื้อหาละเอียดกว่านะครับผมแต่ว่า เราเนี่ย อาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกในบางจุดนะผมว่าเพราะว่า แบบมันอาจจะอาจจะแบบจินตนาการเราอาจจะไม่ถึงอะเออ นะครับผม ที่มาพูดถึงตัวของลายเส้นนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ย ลายเส้นของเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันอาจจะเน้นไปทางแบบความน่ารักอ่ะอืมส่วนตัวของ novel เนี่ยมันจะเน้นไปทางความสวยงามนะผมถ้าถามผมเนี่ย ระหว่างสองเวอร์ชันนี้เนี่ย ชอบลายเส้นของเวอร์ชันไหนมากกว่านะผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบของตัวของ novel มากกว่านะผมนะเพราะว่าตัวของ novel เนี่ยมันเน้นไปที่ความสวยของตัวละครนะผมส่วนตัวของมังงะเนี่ยมันจะแบบ เน้นไปที่ความน่ารักของตัวละครอ่ะอืมซึ่งผมแบบชอบความสวยงามมากกว่าน่ารักนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผม นะก็โดยรวมนะผมสนุกครับผมนะไปหาซื้อมาอ่านนะผมนะใครที่ชื่นชอบแนวยูริ love com นะผมนะคุณไม่ควรพลาดนะผมสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวต่อไปนะผมนะซึ่งตัววิดีโอตัวต่อไปเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรพลิกโผนะนั่นนั่นคือจะเป็นตัวของแกะ novel นะผมตัวของ Spy Family นะผมที่ออกมาใหม่เลยนะครับผมนะ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวของเรื่องนั้นนั่นแหละครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะผม สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ